ไม่มีแล้วห้องไปไม่ต้องซักอ่ะ เดี๋ยวกลับไปซักสีนู้น
แต่พาเดี๋ยวเขาไปเขามาทางไหนลูกพาที่นี่เขาไหวที่นี่เลย
ไม่เพจที่แววมาตั้งนู่นห้องพี่ ว่าเดี๋ยวซักเดี๋ยวกลัวมันแห้งไม่ทัน ไหนเดี๋ยวทิ้งมันนี่นะน้องมันออกไหม น้องมาทิ้งไว้วันนี้เหรอ ฮะ น้องมาทิ้งไว้วันนั้นเนาะ อ่านั่นเลย เปี้ยเลยเปี้ยเลยกินหนึ่งทิ้ง เปี้ยเลยเนี่ย หยิบขึ้น
อะไรมั่งอะไรมั่งสู้นะ
หยิบขึ้นนี่ขวดนี่
กับปันนะนะ ไม่รอยอ่ะ
เอาเอาเอา เอาเดี๋ยวกลาง กลางอัน กลางอัน ไม่ต้องไปช่วยเขาแล้ว เพื่อจะลงตะกร้าล่ะ